สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับพบพ้อกับจ่ากวางเป็นประจำนะครับ หลังจากเลิกการเลิกงานทุกๆมื้อครับพี่น้องครับ มาพี่น้องมาอีกจักรอบหนึ่งครับกับหมายประจำปีนะครับหมายประจำปีกับหอยหอมพี่น้องครับมื้อนี้ผมเอามาตำครับพี่น้องครับตำเผ็ดๆนี่แหละครับมีผักแก้มก็มีนี่ผักซีลาวบ่ครับผักบุ้งนะครับหมากมะละ ผักกาดกะหล่ำพี่น้องแล้วก็หอมเนี่ยครับหอมใบเลื่อยนะครับผักเกษตรจักหน่อยหนึง มาพี่น้องมาตำเลยครับพี่น้องเดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ่ง ตำคือจังตำหอยแครงตำหยังนี่แหละครับนี่ เห็นไหมครับนี่ คือจังตำหอยแครงนี่นะเอาไว้ซดน้ำนะเดี๋ยวโกยมันขึ้นมาจังหน่อยเหลือซองว่างให้ซดน้ำเนี่ย มาพี่น้องครับ เอานี่เอาใส่ข้างหน้าไว้ว่างข้างหน้า <laughs> ซ้ำจักรอบพี่น้องมื้อนั้นเอามาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกะทรงคือครับ รอบนี้ขอ <laughs> ตำจักหน่อยพี่น้อง นาน หนึ่งคือเก่าครับหนึ่งสมุนไพรคือเก่าพี่น้อง เคี่ยวออกกินได้เบิด เบิดเบิด ก้นมาเลยครับนี่ หมายประจำปีพี่น้องครับ <laughs> ออกกะเอามาให้เบิ่งครับพี่น้องครับกันออกเนาะ บ่ค่อยได้มีนาคือจังผมว่าแหละครับแถวนี้มีแต่ปลานะครับมีแต่ปลากับเขา โอ้สิติดออกยากด้วยวันพี่น้องบ่หลุดเลยวัน มาพี่น้อง สิซ่าตอนกิมนี่แหละพี่น้อง จวดจาดขนาดนะครับ การแม่นฝนตกอีกกะสิไปหาอีกคือเก่าครับ <laughs> กะมีทาง FC มันส่งเข้ามาอยู่ครับทาง TikTok เนาะเพิ่นว่าขายบ่ครับ บ่ได้ขายเลยครับพี่น้องครับ <laughs> บ่ได้ขายครับอันหาให้พี่ให้น้องเบิ่งซื่อๆครับหา ยามเพิ่นออกเนาะครับเนาะประจำปีก็หามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ นะมาเป็นหอยที่ หายากจักนิดหนึ่ง เนาะก็สิมีหอยเดือเนี่ยครับหอยเดือก็สิกินได้อยู่ครับพี่น้องครับ ตูดมนๆหอยเดือบ่ซั่น นั่นก็กินได้คือกันครับ แต่ว่าผมว่าสุดยอดความแซ่บก็สิหอยนี่แหละครับ ตัวปากมันบานเนี่ย ถือว่าโตเต็มวัยครับ ถ้าปากบ่บาน เพิ่นยังบ่ใหญ่อยู่ครับยังกำลังเป็นเบา <laughs> เป็นเบาครับเลือกเอามาให้พี่น้องเบิ่งกะมีแต่ตัวปากบานๆใหญ่ๆครับ สีทรงสีลุยๆเนี่ยเนาะพี่น้องคลิปนี้ คันแรงมาย่ำใดกันโอ้ ฝน ตั้งค่าตั้งเข้ามาเปิ๊บโหลดพี่น้อง ใครแน่ตั้งแต่ ท้ายตอนเที่ยงครับสิไข่เตือบ ยุงกัดคือเก่าครับ แรงมา ข้างหลังผมนี่ ป่ายุงทั้งนั้นเลยพี่น้อง <laughs> คืออยู่แถวแถวพื้นที่บ่ได้เนาะเสียงกะสิดังวุ่นวายแน่จักเสียงเครื่องตัดหญ้าแน่ จักเสียงรถผ่านแน่เนาะพี่น้อง คันเป็นทางบ้านเฮาตอนนี้กะสิ โอ้ยดำนาเลยพี่น้องใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดแม่นบ่พี่น้องใส่เบ็ดเนาะ ใส่เบ็ดหาปลาครับ ยุงเรื่อง ต้องเตรียม ซอฟต์เฟลมานำ แถวผม อยู่นี่นะครับตกดูดูครับเป็นแอ่งกระทะได้เนาะพี่น้อง มันสิอบอ้าวครับแรงมานี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่ นำอย่างเดียวครับฝน ยุ่งดีครับพี่น้อง <laughs> ต้องเตรียมการใหม่ครับขันมาพื้นที่แถวนี้ ผมย้ายไปเรื่อยๆนะครับในกองพันที่ผมอยู่นี่ คือ ย้ายพื้นที่ไปเรื่อยครับเพราะว่าบางที่ มันก็บ่ได้เอื้ออำนวยตลอดครับ แต่หาบรรยากาศดีๆมาฝากพี่น้องนะครับเนาะ หาบรรยากาศดีๆบางเที่ก็ไปเรียนครับบางเที่ก็ไปเรียนมองกันมองเพิ่นเรียนนะครับ คนหลายๆนะครับ <laughs> เพิ่นแล่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นกระเบิงครับเพิ่นแล่นผ่านไปมาเพิ่นกระเบิงครับ <laughs> ถ่ายรูปผมไปนำครับ ยังบ่ดังเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ยังบ่ได้ คนติดตามยังบ่หลายครับ หอม หอมมันกะทิครับ วางเหมือนขางนี้เนาะพี่น้องเนาะ เต็มถาดคือเก่าครับ แซ่บก็หอยปังอีกครับ แซ่บก็หอยปัง แซ่บก็หอยเชอรี่แซ่บก็หอยจูบอีก คันมันทางยโสก็สิมีแต่หอยเดือหรือใดเนาะพี่น้อง อยู่น้ำหู ลมบ่มี ธรรมดามันสิมีลมว่อยๆเนี่ย อบอ้าวครับ คันฝนที่ตกสิประมาณจังซี่ล่ะ คันฝนที่ตกนะครับ เอา กิ่มออกสาวเดียวเลยเนาะพี่น้องเนาะต้องเสีย <laughs> เรื่อยๆเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันต้อง กิ่มนะครับ นั่น กิ่มออกกิ่มออกน้ำตำบักหุ่งกับเข้าไปข้างในนะครับน้ำส้มตำนะครับน้ำปลาแดก เข้าไปในตัวคนแล้วครับคนคนคนดีๆแหละครับพี่น้อง <laughs> ทรงที่จวดจาดแน่นอนมือนี้ <laughs> นั่นเอาเบิดเด้อพี่น้องครับ นั่น เอ๊บนั่น เบิดโหเลยหน่อยหนึงพี่น้อง เอาละพี่น้องบ้านนี้เบิด เบิดครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับพี่น้องครับ <laughs> เป็นนะครับหมายประจำปีที่เก่านะครับเอามาตำก็ยังตำบักหอยแครงนี่แหละครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็สีทรงสีใส่มือนะครับเป็นหลักเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับตอนสุดท้ายของคลิปนะครับ การรับประทานของจ่ากวงบ่สุภาพคำบอกคำจาจ่ากวงบ่สุภาพเป็นใดนะครับต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับพบพ้อกันครับจ่ากวงเป็นประจำทุกเมื่อหลังจากเลิกการเลิกงานเนาะพี่น้องเนาะมักกะไลถูกอกถูกใจกะกดติดตามครับกดแชร์กดกระดิ่งจังสิบ่พลาดทุกๆคลิปครับคลิปนี้จ่ากวงขออนุญาตก่อนเด้อครับพี่น้องครับสวัสดีครับ